สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DrakeX Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาแชร์ ห้า เทคนิคในการเล่นเกม Tower of Fantasy นะครับให้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะสำหรับมือใหม่นะครับ โดยในคลิปนี้นะครับก็จะมีทั้งเรื่องของการปีนป่ายนะครับหรือการเคลื่อนที่ไปในที่ไกลๆ โดยที่ไม่ต้องเสีย stamina แล้วก็ไปด้วยความเร็วสูงนะครับ แล้วก็มีทั้งเรื่องอการเปิดหีบ password โดยที่ไม่ต้องใช้ password แล้วก็เรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการ time stamp เอาไว้นะครับ ก็ใครรู้เทคนิคไหนแล้วก็สามารถที่จะกดข้ามไปได้เลย ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปดูเทคนิคแรกกันเลยดีกว่า เทคนิคแรกที่หลายๆคนอาจจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ก็คือเทคนิคการไต่กำแพงโดยที่ไม่ต้องเสีย stamina นะครับ โดยที่สังเกตให้ดีนะครับ ตอนนี้นะครับ เห็นไหมครับ ผมจะยังไม่เสีย stamina จากการกระโดดเมื่อกี้ใช่ไหมครับ โดยที่วิธีทำนะครับ เราจะกด Control ปล่อยตัวลงมาก่อน แล้วเราก็จะกด Space Bar สองทีนะครับ เพื่อพุ่งตัวขึ้นไป แล้วก็กดไปข้างหน้าหนึ่งทีเพื่อเกาะกำแพงเอาไว้ แล้วเราก็จะกดแบบเดิมไปเรื่อยๆนะครับ จนปีนขึ้นไปถึงด้านบนสุด ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับเทคนิคแรกนี้ก็เอาเป็นว่าเราไปดูเทคนิคต่อไปกันเลยดีกว่า ในส่วนเทคนิคที่สองนะครับก็จะเป็นการเคลื่อนที่กลางอากาศให้เร็วที่สุด โดยที่เราจะไม่ใช้ jetpack นะครับเพราะมันค่อนข้างช้า คราวนี้นะครับเราก็จะมาหาที่สูงๆนะครับ โดยที่เราจะใช้ตัว relic ยิงท่อนะครับขึ้นมา โอเคครับ คราวนี้เราก็จะปีนขึ้นไป โดยที่เราไม่ต้องปีนขึ้นไปถึงข้างบนสุดนะครับ เราแค่ปีนให้เกือบสุดนะครับ แล้วก็อยู่ในแอนิเมชันเกาะแล้วกดคลิกซ้ายทีหนึ่ง พอคลิกซ้ายทีหนึ่งนะครับ ตัวเรามันจะกระโดดออกมา แล้วคราวนี้ให้เรากดปุ่มลูกศรบวกกับคลิกซ้ายหรือการกดโจมตีนะครับ เพื่อให้ตัวมันทำการหมุนออกมา ต้องบอกนะครับว่าวิธีนี้ใช้ได้กับเฉพาะอาวุธบางอย่างเท่านั้นนะครับ ที่ผมใช้ก็จะเป็นเคียว รู้สึกว่าถ้าเป็นค้อนใหญ่ก็จะใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็นี่ครับเราจะปั่นออกมาโดยที่มันจะมาด้วยความเร็วค่อนข้างสูงเลยครับ แล้วเราก็จะเล็งจุดที่เราจะลงนะครับ แล้วพอถึงจุดที่เราจะลงแล้วก็กดคลิกซ้ายค้างนะครับ ตัวเราจะทุบลงมา เราก็จะถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ไม่เสียเลือดด้วย ส่วนเทคนิคต่อมานะครับก็จะเป็นการลอยตัวขึ้นที่สูงนะครับในแนวดิ่งโดยที่ไม่ใช้ jetpack นะครับ เพราะในบาง dungeon นะครับเราจะไม่สามารถใช้ jetpack ได้ เราสวม jetpack ไว้นะครับ แต่เราจะใช้อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือการที่เราจะใช้อาวุธเคียว หรืออาวุธ heal ของเปปเปอร์นะครับในการกระโดดฟันนะครับ แล้วพอเราใช้อาวุธพวกนี้นะครับในการกระโดดฟันมันจะมี frame ที่ทำให้ตัวละครนะครับดีดตัวขึ้นไป แล้วพอถึง frame ที่ตัวละครเราดีดขึ้นไปนะครับ เราก็จะกดใช้ jetpack แล้วก็สลับมากดโจมตีค้างครับ แล้วเราก็ต้องสลับมากดกันไปเรื่อยๆนะครับอ่าอันนี้อาจจะต้องใช้การฝึกให้ timing เป๊ะนิดนึงเนาะ ก็ลองฝึกกันดูได้นะครับ จะทำให้ช่วยเก็บของได้ง่ายขึ้นเยอะเลย ส่วนเทคนิคที่สี่นะครับก็จะเป็นการจัดเซต relic นะครับ โดยเราจะสามารถจัดเซตเป็น สาม เซตได้นะครับ โดยที่ สาม เซตนะครับ แต่ละเซตก็จะมี สอง relic ส่วนของที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นเซตของในการเดินท่อง map นะครับ แล้วก็เซตที่ สอง ก็จะเป็นการทำ damage แล้วก็เป็นการรวบมอนใส่เกราะนะครับ แล้วก็เซตที่ สาม ก็จะเป็นการ ทำ puzzle นะครับ จะเป็นปืนยิงท่อแล้วก็เป็นตัวผลักสิ่งของรอบๆนะครับ ซึ่งเราจะสามารถสลับไปใช้เซตอื่นๆได้นะครับ โดยแค่กดปุ่ม G key ง่ายๆเลยครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเราจะสามารถใช้ relic หก อันสลับไปสลับมาได้เรื่อยๆนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องใช้แค่ สอง อันนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะช่วยให้เราสามารถใช้ประโยชน์จากตัว relic ได้อย่างเต็มที่เลยครับ คราวนี้เราจะมาพูดถึงตัว relic ถุงมือเกราะกันหน่อยนะครับ เพราะว่าจะเป็นตัวที่เราใช้ในเทคนิคอันต่อๆไปนะครับ รู้สึกว่า ตัวนี้นะครับจะไม่ได้จากกล่องฟรีที่เขาแจกมา แต่เราก็สามารถฟาร์มในเกมได้นะครับ หรือว่าอาจจะเติม ยี่สิบเก้า บาทนะครับ ก็จะสามารถได้ถุงมือนี้ที่ถือเป็นแพ็คที่คุ้มเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราจะได้ตัว เปิดกาชามา ห้า ตัวนะครับ แล้วก็ได้ของอัพ อาวุธนะครับ แล้วก็ได้ตัวถุงมือนี้มา ซึ่งการใช้งานก็ง่ายๆเลยครับ เหมือนมันจะเป็นสลิงเกาะนะครับ เนี่ยครับ ยิงลงไปที่กำแพงนะครับ แล้วก็จะสามารถดึงตัวเราไปที่กำแพงที่เราเกาะได้ โดย trick ในการใช้ง่ายๆอันแรกนะครับ ก็คือใช้คู่กับ ตัว jetpack ก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะ ลอยกลางอากาศอยู่ แล้วพอเราใกล้ๆจะถึงเป้าหมาย แล้วก็สามารถใช้ตัวถุงมือเกาะเนี่ยนะครับ เกาะไปที่กำแพง แล้วก็ไปถึงจุดหมายได้อย่างรวดเร็วนะครับ ไม่ต้องรอ แต่ว่าเราต้องเช็คดีๆก่อนนะครับ ให้มันขึ้นเป็นรูปเป้าแบบนี้นะครับ แล้วค่อย กดคลิกซ้ายเพื่อให้เราพุ่งไปนะครับ เพราะว่าถ้ายังไม่ล็อกเป็นเป้าอย่างนี้นะครับ แปลว่าเรายังเกาะไม่ถึงนะครับ หรือว่ามันอาจจะอยู่ไกลไปนะครับ เราต้องรอให้มันขึ้นเป้าก่อน แล้วค่อยกดคลิกซ้ายนะครับ โอเคนะครับ ขอแทรก trick เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับตัว jetpack นะครับ คือจะเห็นว่าเรามีชาร์จ jetpack อยู่ สอง อันนะครับ ถ้าเราใช้เกิน สอง มันจะติด cooldown ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ jetpack จากการที่เรากระโดดจากที่สูงๆนะครับ แล้วเรากดใช้ jetpack ออกมา เราจะไม่เสียชาร์จนะครับ เราจะเสียชาร์จตัว jetpack ต่อเมื่อที่เราใช้จากพื้นดินแล้วพุ่งขึ้นไปบนฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่กลางอากาศแล้วเราใช้ jetpack เราก็จะสามารถใช้ตัว jetpack นี้ได้ฟรีๆ โดยไม่ต้องติด cooldown เลย ส่วนเทคนิคต่อไปนะครับ ก็คือการเปลี่ยนอาวุธโดยไม่ใช้ไม้ตายนะครับ โดยถ้าผมแบบว่าใช้อาวุธเคียวนะครับ แล้วผมตีจนเพลินจนไม้ตายเต็มนะครับ แต่ผมอยากใช้ไม้ตายของอาวุธเคียวนะครับ ผมสามารถทำได้โดยการที่ใช้ relic ตัวมือเกาะนะครับ ผมกดใช้มือเกาะปุ๊บจะเห็นว่าสัญลักษณ์เปลี่ยนไปนะครับ แล้วผมกด เปลี่ยนอาวุธทีหนึ่งก็จะเห็นเคียวนะครับไปที่ cooldown นิดหนึ่ง พอหลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะสามารถสลับไปใช้ ไม้ตายของอาวุธเคียวได้ ซึ่งถ้าคุณใช้เทคนิคนี้ได้คล่องๆเลยนะครับ ก็จะบอกได้เลยนะครับ คุณจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้ไม้ตายของอาวุธที่กำลังใช้อยู่ไม่ได้นะครับ แต่ก็ต้องระวังเรื่อง cooldown นิดนึงนะครับ คือมันจะมี cooldown ประมาณ สามวินาทีนะครับ ก่อนที่คุณจะสลับกลับมาเป็นอาวุธที่เพิ่งเปลี่ยนออกไปได้ ส่วนเทคนิคสุดท้ายนะครับก็คือการเปิดหีบ password โดยที่เราจะไม่ใช้ password นะครับ อย่างเช่นหีบนี้นะครับ ปกติเราจะต้องไปหาตัวถอดรหัสนะครับ เพื่อมาเปิดหีบ แต่ว่าคราวนี้เราจะใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือเราจะทำการลอดเข้าข้างใต้นะครับ แล้วก็ไปหาจุดที่ จะสามารถเข้าใกล้ตัวหีบได้มากที่สุดนะครับ โดยผมจะใช้ relic เสกท่อขึ้นมานะครับ คราวนี้เรามาลองไต่ดูครับ จะเห็นว่าเนี่ยครับเราสามารถที่จะเปิด ตัวหีบได้แล้วนะครับ แต่ผมก็มีอีกหนึ่งวิธีลับสุดยอดนะครับ นั่นก็คือการใช้ Google นั่นเองนะครับ เอาจริงๆก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่วิธีนี้ก็เอาไว้สำหรับคนที่ขี้เกียจจะแท็บออกไปที่เบราว์เซอร์แล้วกันเนาะ แถมนิดนึงนะครับ ก็อย่าลืมเล่น training กันทุกวันด้วยนะครับ เพราะว่า มันจะไม่มี notification ในการเตือนเรานะครับ ว่าเรายังไม่ได้เล่นวันนี้นะครับ แล้วมันก็ให้รางวัลซึ่งสามารถไปแลกของที่มีประโยชน์ได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าตัวอัปเกรดอาวุธกับตัวอัปเกรด matrix นะครับ มันก็ต้องใช้เยอะมากๆนะครับ โดยเฉพาะ เวลาเลเวลเรายิ่งสูงขึ้นนะครับ ก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับ แถมอันสุดท้ายนะครับก็คือเทคนิคการคีบตุ๊กตานะครับ คือทุกวันเราจะสามารถคีบตุ๊กตาสามรอบจากตู้นี้ได้ใช่ไหมครับ คือมันจะมี trick นิดหนึ่งนะครับในการคีบตุ๊กตา ตัว ที่เป็นสีม่วงนะครับ เป็นระดับความหายากสีม่วงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเป็น epic หรือเปล่า แต่ เทคนิคในการคีบตัวหมาจิ้งจอกนะครับ ที่เป็นตัว epic ให้ได้ ค่อนข้างจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ที่ผมลองมามีพลาดบ้างเล็กน้อยก็อาจจะเป็นประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเวลาเล็งนะครับ เราต้องเล็งที่หัวของมันนะครับ จะเห็นว่าขนาดหัวมันจะใหญ่พอสมควรนะครับ เวลาเราเล็ง จุดสีฟ้าๆที่เป็นที่คีบนะครับ แล้วก็จะเล็งไปที่ตรงจุดกลางหัวนะครับ ก็ดูตามที่เห็นในคลิปได้เลยนะครับ ก็คือผมจะใช้เทคนิคนี้นะครับในการ คีบทั้งสามครั้งนะครับ แล้วเราก็จะได้ ตัวหมาจิ้งจอกนี้นะครับสามรอบได้อย่าง สบายๆเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ เทคนิค ห้าถึงหก ข้อนะครับในการเล่นเกม Tower of Fantasy ให้ง่ายขึ้นสำหรับมือใหม่ ก็ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe DrakeX Channel กันไว้ด้วย ส่วนวันนี้นะครับผมก็จะ ขอจากไปกับบทเพลงนะครับที่คุณจะได้ฟัง เมื่อได้ไปทำอีเวนต์ในเกาะนาเวียนะครับ ก็ผมรู้สึกว่าเป็นเพลงที่ค่อนข้างเพราะมากเลยนะครับสำหรับเพลงเกมเนาะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ผม DrakeX Channel ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Are you paying me just to stand here?
Broken dream when everything's meant to be. Like you and I are meant to be.